สวัสดีครับ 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 เอ่อ เห็นคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์เข้ามา เอ่อ พูดว่าต่างด้าวเท่ากับประชากรชั้นสามในประเทศไทยนะครับ นะ เอ่อ ผมเอง แล้วผมเองเนี่ยนะครับ เป็นคนไทย แล้วผมเป็นประชากรชั้นไหนล่ะครับ นะครับ เอ่อ ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ในการแบ่งชนชั้นเนี่ย อันเนี้ยผมไม่รู้ ผมยังเป็นชนชั้นไหน ผมยังไม่รู้เลยนะครับ แล้วพี่ไปด้อยค่าคนอื่นนะครับ ว่าเป็นต่างด้าวประชากรชั้นสามในประเทศนะครับ อันเนี้ยผมมองว่าเป็นการเหยียดนะ นะครับ เนาะ ผมจะบอกไว้ให้นะครับนะ คนพม่าเนี่ยนะครับ คนที่เขามีฐานะมีเงินมีทองเข้ามามาเป็นนักลงทุนก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ คนเรามันเท่าเทียมกันหมดแหละครับ ไม่มีหรอกนะครับ ประชากรชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะครับ แล้วพี่ชั้นอะไรพี่บอกผมหน่อยละกันนะครับ ส่วนผมเองผมก็ไม่รู้ผมชั้นอะไรนะครับ นะ ผมอะนะครับ เป็นคนให้เกียรติคนนะครับ ไม่ว่าคุณสัญชาติอะไร สัญชาติแรงงาน หรือว่าสัญชาติอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ประชากรทุกคนเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ ผมเองส่วนตัวผมมองนะ ผมมองว่าทุกคนนะมีสิทธิเท่าเทียมกันหมด ทุกคนเท่าเทียมกันหมดนะครับ คนไทยเท่าเทียมกันหมดนะครับ แล้วชาวต่างชาติที่เป็นสัญชาติแรงงานที่มาทำงาน หรือว่ามามีสามีเป็นคนไทย หรือว่าภรรยาเป็นคนไทยเนี่ย ผมเองไม่เคยมองว่าเขาเป็นชนชนชั้นล่าง หรือว่าประชากรชั้นสามอะไรเลยนะครับ นะ เวลาเราเข้าแถวต่อคิวซื้อข้าวเนี่ยนะครับ ใครมาก่อนก็ต้องได้ก่อน นะครับ นะ เราอย่าไปมองเลยนะครับ ว่าประชากรได้คนแรงงานต่างด้าวเป็นประชากรชั้นสามนะครับ นะ ทุกคนอ่ะมันเท่าเทียมกันหมดแหละครับ มีเอ่อให้เกียรติซึ่งกันและกันดีกว่านะครับ เขาก็เป็นมนุษย์เหมือนเราแค่นั้นเองนะครับ นะ เพียงแต่เขาแค่มาทำงานในประเทศไทยเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัวและส่งกลับบ้านนะครับ ก็ไม่แตกต่างอะไรจากคนไทยที่ไปทำงานเกาหลีนะครับ เป็นผีน้อยก็เยอะแยะมากมายนะครับ เราก็ไม่เราผมเองก็ไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ สุดท้าย เขาก็หาเงินทำงานนะครับ แล้วส่งเงินกลับประเทศกลับบ้านเราแค่นั้นเองนะครับนะ แต่อาจารย์จะแบ่งชนชั้นว่าเฮ้ยคนไทยชั้นหนึ่งคนพม่าชั้นสองหรืออะไรชั้นสามอะไรพวกนี้นะครับ ผมว่าอย่าไปแบ่งอย่างนั้นเลยนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ ผมให้เกียรติทุกคนนะครับนะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ อย่าไปแบ่งชนชั้นเลย ทุกคนเท่าเทียมกันหมดนะครับ นะ วันหนึ่งถ้าคุณเข้าโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ นะ เข้าโรงพยาบาลเคสฉุกเฉินเนี่ย นะครับ อันนั้นเป็นเคสหนัก เขาก็ต้องเข้าก่อนนะครับ ไม่ว่าคนไทยหรือคนต่างชาติหรอกนะครับ อันนี้จากประสบการณ์จริงนะ เขาไม่ได้มองว่าคุณเป็นคนสัญชาติอะไรนะครับ เวลาคุณเอ่อเกิดเหตุฉุกเฉินเข้ามาเนี่ยนะครับ เขามองว่า อันไหนเคสด่วนนะครับ เคสด่วนนะครับ เขาไม่ได้มองสัญชาติเลยนะ เวลาคุณเข้าห้องฉุกเฉินของตามโรงพยาบาลนะครับ นะ นั่นแหละ เขายังบ่ง อ่า เขายัง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่เป็นเคสหนักเขาให้เข้าไปก่อนนะครับคนที่เคสรอได้นะครับเขาก็ต้องรอนะครับไม่มีหรอกครับมาแบ่งชนชั้นคนชั้นสองชั้นสามชั้นสี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ในใจเราคิดไปเองหรือเปล่านะครับเนาะก็ อยากให้มองมุมบวกไว้นะครับนะทุกคนมันก็เท่าเทียมกันหมดนะครับมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับทุกอาชีพทุกทุกอาชีพนะครับมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่ากันมีความเป็นมนุษย์เท่ากันนะครับมีความเท่าเทียมกันนะครับนะอ่ะฝากไว้นะครับสวัสดีครับ